เลยครับมาดูกันว่าครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ รัฐบาลไทยอดงนาเพลินโค้งสุดท้ายแล้วครับ มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับผม แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เด็กมีเส้นครับ เด็กมีเส้นจับ ไม่ใช่จับครับย่าให้เอา กระดาษมาให้ครับ แต่กระดาษมีตัวเลขครับอย่าลืมนะครับพึ่งงวดแรกนะครับ เด็กมีเส้นจับให้พึ่งงวดแรกครับ อย่าลืมนะครับนี่ เด็กมีเส้นจับให้พึ่งพึ่งเที่ยวแรกครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยได้เลยนะครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ แล้วอดงนาเพลินอดงนาเพลินฝันครับผมอดงนาเพลินฝัน ฝันแล้วครับ ให้ เก้าศูนย์แปด เก้าแปด แต่ได้ตัวจริงๆมันแปดเก้าแปดเก้านะครับอย่าลืมนะครับ ได้อดงนาเพลินได้ตัวจริงๆมัน แปดเก้าครับได้แปดเก้าไม่ได้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เก้าแปดนะครับเอา วงกลมไม่แปดเก้าเลยครับอ่าศูนย์เก้าศูนย์แปดครับผมอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับแนวทางของอดงนาเพลินอดงนาเพลินมาแล้วครับ โทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผม ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าเหมือนเดิมจำเอาไว้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของอดงนาเพลินรัฐบาลไทยครับอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งฮานอยครับบัตรเบิ่งฮานอยครับอ่ะเลยไปดูฮานอยบ้างครับว่ามีอะไรบ้างครับวันที่หนึ่งเหมือนกันครับ ให้ดูวันที่หนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งครับอ่ะเอา วันที่หนึ่งทับสองวันที่หนึ่งทับสามทับหกแปดครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ให้ดูวันที่หนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งครับอ่าโอ้ครับให้เบิ่งวันที่หนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งนะครับเนาะ ดูเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับ สี่สามห้าสามห้าสี่สามสี่ห้าครับผมตัวกัน ห้าหนึ่ง แปด สองสี่ ห้า แปดห้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนาน เอาวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่วิดีโอนี้ไม่ได้ทำสำหรับเด็กวิดีโอนี้ไม่ได้ทำ สำหรับเด็กนะครับอ่ะจำไว้ให้ดีจำไว้ขึ้นใจครับ อ่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสำหรับ เด็กน้อยนะครับเพิ่นเฮ็ดสำหรับผู้ใหญ่วิดีโอนะครับเนาะเอาชอบก็จัดการก็ผ่านเป็นฮานอยครับฮานอย ฮานอยครับฮานอยมัดรวมฮานอยทั่วไปครับผมครับเอา นับได้ไป ไปเรื่อยๆครับวันที่หนึ่งครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เออ นี่ก็วันที่หนึ่งเหมือนเดิมแต่เป็นของน้องแมวครับ อธิบายให้กันดีๆครับเป็นของน้องแมวครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ อ่าวันที่หนึ่งเหมือนกันแต่เป็นของน้องแมวครับจะเป็นของน้องแมวครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ หกสามเจ็ดสามเจ็ดหกสามหกเจ็ดครับผมหกสามเจ็ดหกสามหกเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าแปดครับผมอ้าวมาของนี้แล้วครับมาของแปดเก้าอีกแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่ะวันที่หนึ่งครับอ่ะ หยับย้ายซ้ายเสือครับไปวันที่สองกันบ้างครับไปเรื่อยๆนะครับเด้อ อืมไปเรื่อยๆครับโอ้อากาศร้อนมากครับ เออคือร้อนเนาะบัดนี้ครับ เนาะ อากาศเฮา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะเออ ไปครับไปวันที่เท่าไหร่เนาะบัดนี้ครับ วันที่สามครับ เออไปวันที่สามมาวันที่สามครับวันที่สองแล้ว วันที่สองแล้วมาวันที่สามครับอ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเป็นแนวทางครับ อืม หนึ่งสองแปดสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยนะครับ มาแล้วครับอย่าลืมนะครับ หนึ่งสองแปดสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดครับผมตัวกันห้า ห้าสาม เจ็ดห้า เจ็ดสามครับวันที่สองทับสามทับหกแปดครับผม สองทับสามทับหกแปดจำไว้ให้ดีนะครับเด้อ อ่าสองทับสามทับหกแปดนะครับเนาะ <laughs> ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาไม้เบิ้งครับ โอ้ โอ้ให้ทีวีไปที่ไทยขอบ้างเนี่ย โอ้มาให้โชคระบาด โอ้ นี่บ่ตัวเล็กงามบ่ เบิ่งเลยครับเด้อ เพิ่นออกมาไหมครับขอขันรายการนะครับเนาะขันรายการแป๊บนึงครับ โอ้ยงามโบครับบาทเนี่ยมี มึงครับ พ่อไทยทีวีครับออกมาให้โชคครับ เมืองเด้อครับบาทโอ้ยครับ เพิ่นย่างมาหาไหมครับนางอยู่นี่ย่างมาหาโก้ยโก้ยอยู่ <laughs> อีว่างได้ละครับอืม เอา โอ้ครับเพิ่นดีใจก็ได้บู้ครับ เออเพิ่นย่างมาหาไหมครับเบิ่งครับนะครับเด้อ ขอขั้นรายการแป๊บหนึ่งครับ ถ้าผู้โชคผู้หมานนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายลงซ่องหน่อยอยู่หรอกครับ หน่อยนะครับนางอยู่ซื่อมันย่างมาหาครับเบิ่งเอาเด้อ เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมหาได้ใส่ไว้ก่อนครับ อ่า <laughs> ไปซะเนาะในทางเนาะ เป็นบ่ ไปแล้วใหญ่ไปแล้วลูกเด้อ ใส่ถังไว้ก่อนครับ ปึ๊บ อยู่นี่ละอ๋ออย่าเพิ่มไปโอ้ยเต้นออกได้ฮะนี่เห็นไหมน้องบาทนี่ เออครับเพิ่นเต้นออกได้ไหมครับ เอางุ้มไปงุ้มไปงุ้มไปเอา งุ้มปุ๊บเลย เอองุ้มไปก่อนเนาะเพิ่นมาหาเฮา เอาไปเพิ่งอีกครับวันที่สาม เออ ไปดูแนวทางอีกครับ สองอีกครับวันที่สองอีกครับ สอบก็จัดคัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เออนี่หันไทยทวีมันออกมาหาครับ นี่นะครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อนี่ สดสดร้อนครับ วันที่สองทับสามทับหกแปดสองทับสามทับหกแปดครับ เออ อาดครับหนึ่งพอไทยทีวีเตียนกลาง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 ออกมาหาครับ ได้เห็นบ่เนาะครับผู้ใดก็เห็นบ่เนาะ นี่นะครับวันที่สองครับอันนี้วันที่สองทับ สามทับหกแปดศูนย์สี่ห้าสี่ห้าสี่ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวกันหนึ่งสองหกสี่ ศูนย์สองครับสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับอ่ะติดตามไปวันที่สามครับ วันที่สามกับลาวพัฒนาแป๊บหนึ่งครับวันที่สามแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว โอ้เสียเบิ้งอุทัยเทวีครับเดี๋ยวผมดีไทย เป็นคลิปน้อยเบิ้งครับอุทัยเทวีเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นมา ออกมาเล่นน้ำเนาะครับเนาะโอ้อยู่ดีๆเต้นมาหาโอ้ยตกใจ สามสองหกสามสองหกสองหกสามสองสามหกครับผม ชอบว่าจัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อเก้าห้า แปดหกห้าแปดครับผมนี่ฮะเบิ้งครับ เอากระเป๋าแนวนิดน้อยครับเวลาเนาะ สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ โอ้ยนั่นบทน้อยเวลาจากไทยไทยทีวีครับ แนวทางไทยทีวีสวยมากครับ <laughs> สวยดีครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ นี่นะครับปึ๊บ ให้หอดเบื้องหอดวันที่สามครับมาอืม นี่ครับเอา ครับ เป็นแนวทางวันที่สามครับวันที่สามครับมันจะไปเง่าพุทธครับ มันจะไปเง่าพุทธ นี่ครับวันที่สามกับลาวพัฒนาวันที่สามกับลาวพัฒนาเพื่อนบ้านนะครับ สดสดร้อนมาใหม่ๆเน่งๆครับผมมาเรื่องเอาเด้อ อืม สดสดร้อนร้อนครับเพื่อนบ้านเขานะครับเนาะเออเบิ่งครับ นะครับเด้อ วันที่สามครับ นะครับอ่ะเบิ่งอีก วันที่สาม เกตเก้าสองเก้าสอง เกตเก้า เกตสองครับผมชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับ เป็นลาวพัฒนาครับผมหกห้า หกหนึ่ง ห้า หนึ่งห้าครับผม เอา มาปิดท้ายกับรัฐบาลไทยบ้านนี้ครับอ่ะ ปิดท้ายกับรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งครับอ่ะมือครับนะ เออเด็กมีเส้นฮะเอาของมาฝากปูครับ งาบอกว่าฝากของไปปูแน่ว่าท่านครับฝากเด็กมีเส้นมากนะครับเนาะ อ่าเด็กมีเส้นเลยเอาของมาให้ปูครับ ได้มีตัวเลขครับสี่หกแปดหกแปดสี่หก สี่แปดครับวิ่งหกครับ แล้วก็ อดงนาเพลินฝันครับ ฝันว่าโยมแม่มาปิดตาครับมาเล่นด้วยมามาหยอกว่าง่ายว่าเพิ่นมาหยอกครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้า เก้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์แปดครับผม